สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ นี่ครับ ซื้อไฟมาใหม่ครับว่าจะเฮ็ดเป็นไฟประดับในงานครับ ธุรกิจใหม่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ มื้อนี้เอามา สิบหลักครับเฮ็ดสิบหลักแต่ก่อน หลักละสองหลอดครับ เป็นหลอด แอล อี ดี โอ้รถอะไรเนี่ย ไฟประดับในงานครับ เราจะ เฮ็ด ประดับน้ำเต้นแล้วครับประดับน้ำหนทางครับน้ำหนทางมีอยู่สิบหลักครับ แล้วก็ไฟวิ่ง บนโครงทัด หาหลอดครับ เราจะไปพร้อมเครื่องเสียงเขาเลย ครับเอาเบิ่งครับ สายไฟ สองคูณหนึ่งจุดห้ามันน้อยไปวะครับนี่ผู้ใดรู้ซอยบอกเนี่ย <coughs> ผู้ใดเห็นมาก่อน ใช่ละ สองคูณหนึ่งจุดห้าครับ บ่โฟกัสล่ะ นี่ <coughs> นี่ก็มีแต่สายสองหนึ่งคูณหนึ่งจุดห้าครับ กะมันก็คิดว่ามันบ่ฮ้อนครับ คิดว่ามันเป็นหลอด แอล อี ดี ก็เลยบ่ได้ใส่สายไง ปกติที่ทางเขาเจ้าก็เขาเจ้าใส่หลอด สองคูณสองจุดห้า ว่ามันสิใหญ่โพดครับก็เลยบ่ได้ใส่มัน ครับมันก็บ่ฮ้อนครับ ไม่บ่ค่อยฮ้อน มีสิบหลักครับหลักละสองหลอดครับ ก็บ้านๆครับบ่ได้เป็นหยังไง แต่ว่าว่าสิเฮ็ดหลักละสามหลอดมันน้ำบ้าน น้ำบ้านเฮามันสูงโพดครับบ่แม่นงานอำเภอ
สอนไปงานเจ้าของสิบัด
<laughs> เนี่ยครับ ผิดพลาดอันใดก็ผู้ใดเฮ็ดมาก่อนขอก็ขอคำแนะนำด้วยนะครับ สายอันใด หม้องใดมันบกพร่องก็ขอคำแนะนำทุกๆท่านครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นไฟขาวครับ ไฟขาวยี่สิบหลอด แอล อี ดี ทั้งนั้นครับ แล้วก็ โอ้มืดแท้อันนี้ไฟแลนครับ ไฟวิ่งไฟวิ่ง หรือภาษาบ้านเราไฟแลน ห้าหลอดครับว่าจะใส่ถึงหัวโค้งทัดครับโค้งทัดเห็ดไหมแล้ว ก่อนจะไปพร้อมเครื่องเสียงครับนี่ชุดเครื่องเสียงก็อยู่นี่ครับ ชุดเครื่องปรุง บ่ได้ท่านเดียวเขาไปไว้เก็บอยู่ในบ้าน เดี๋ยวสิมี เดี๋ยวสิเอาตู้เอาโค้งทัดออกมาทาสีไหมครับด้วยทายไว้เบิ่งอีกคลิปหนึ่ง หลอดละห้าสิบบาทครับซึ่งนี่ เอาเดี๋ยวหลอดละห้าสิบบาท ก็ แกงดีครับ เนี่ยประมาณเมตรยี่ครับ นี่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไฟข้างนอกกัน อ่ะนี่ครับ ก็ปักปัก เอาคือเอียงแท้ ปักผมเฮ็ด ปักแบบนี้เลย เฮ็ดสิเก็บ สิเก็บพร้อมสายตัวนี้ไปเลยเอารวมตัวนี้ เวลาเก็บ เวลาเก็บผมว่ามันจังมันจังบ่เกะกะเกะกะครับสิถอดเก็บสายตรงนี้ไปเลย สิถอดเก็บแป๊มกันให้มันเหลือแต่ปลั๊กตัวเนี้ยเหลือแต่ปลั๊กหลอดไฟ มันจังบ่เกะกะ กับเบิ่งราคาใส่กันครับเปรียบเทียบราคาสาย สองคูณหนึ่งจุดห้าสายดำนี่มันอยู่ที่หนึ่งพัน หกสิบหกบาท แต่ว่าสายสองคูณสองจุดห้ามันอยู่ที่พัน พันเท่าไหร่ พันห้าร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ เลยว่าเอาตัวนี้มาลองเบิ่งซะก่อน สองคูณหนึ่งจุดห้ามาลองเบิ่งซะก่อนครับถ้ามันบ่ฮ้อนก็ถือว่าโอเคไป มันฮ้อนก็สิได้เปลี่ยน ยี่ห้อหยังบุ นี่ครับ ก็ขอคำแนะนำทุกๆท่านครับงั้นผมได้หูกับแนะนำผมเนี่ย เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มธุรกิจใหม่ ไปพร้อมเครื่องเสียงครับ ก็งานละบ่กี่บาทครับแต่ ไปกับสภาพถามหาหลายครับไปกับว่าถามว่ามีไฟประดับไปนำบ่ ก็เลยตัดสินใจเฮ็ดเลย พอดีมีสปอนเซอร์สนับสนุนครับ สนับสนุนให้เริ่มต้นครับแต่ว่าต่อยอดไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็มีเริ่มต้นแล้วมันก็ต้องมีต่อยอดครับ แล้วในอนาคตก็จะจะเพิ่มอีกก็จะ ห้าถึงสิบหลักครับ ไฟประดับ หลักละสองหลอดให้เก่านี่แหละครับ มันต้องต่อยอดไปเรื่อยๆครับ คันมีเงินมีทุนนี่ดีดาวสิซื้อเป็นโครง นั่งร้านที่เป็นไฟไฟวิ่งอยู่เทิงนั่งร้านครับ เอาคลิปนี้ก็เบิ่งสั้นๆครับผู้ได้รู้ก็เฮ็ดผิดพลาดหม้องใดก็ขอคำแนะนำครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ